ครับผมนะ ผมมาเมืองยองนะ พามาดู บ้านเก่าชาวไทลื้อเมืองยองนะผม ตอนนี้ผมมาที่วัดบ้านอ่าง ผมพยายามตามหา ก็ตามหาแบบเอาสไตล์รูปแบบเก่าจริงๆ ตอนนี้เขาว่าเก่านะผม ผมก็เลยมาดูก็เก่าจริงๆด้วย เพราะว่าอีกไม่นานเขาจะรื้อละ เขาจะรื้อละ เรือนเก่าสไตล์ชาวไทลื้อ บางหลังก็ใหญ่ บางหลังก็เล็กละ ที่เห็นนี่เป็นชายคาเขา เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน เสานะผม เสาตั้งหินเนี่ย โบราณ พังแลไม่พังแลละ นี่เขาว่าจะรื้อเลย หินนี่ก็ไม่เหมือนกันครับผม แต่เอาเสาที่พัง เริ่มจะพัง เรือนชานเขา ไทลื้อนี่เขาจะมีสร้างตัวเรือนที่หนึ่ง แล้วก็ยุ้งข้าวฉางข้าวไว้ที่หนึ่ง เรือนชานที่หนึ่ง เขาจะ แต่มันก็เชื่อมกันนะผม สมัยก่อนนี่ไม้นะ ไม้สมัยก่อนนี่หาได้ง่าย แล้วก็ ปัจจุบันนี่ยากละ ทางด้านใต้ก็มี คล้ายๆ มีรถไถ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาหมูปล่อย เป็ดไก่ธรรมชาติ อันนี้แบบสมัยใหม่นะผม บ้านสมัยใหม่นะ แต่เก่าแบบนี้นะผม สมัยสไตล์แบบไทลื้อ ไทลื้อ อ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นไปบ้านบน บ้านเขาดูนะผม บ้านเก่าโบราณที่เราขึ้นมาเองขึ้นกันนะ
เขาบอก
อ๋อ ผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะ อันนี้ก็เกิน 60 ปีเนาะ น่าจะเกิน จะถามเจ้าของบ้านกัน อันอี่ปู่ เฮือนหลังนี้นี่ 50 ปีถึงก่อ
อันนั้นน่ะ 80 ปลาย
80 ปลายอะ เก็บปออยู่นี่แต่น้อยกะ
80 ปลาย
อ๋อ ผมจะได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะ 80 กว่าปีเนาะ บ้านเก่าโบราณแท้ๆ ครับผม เพราะเจ้าของบ้านเขาบอก 80 กว่าปีเนาะ สมัยก่อนนี่ละเนาะ ห้องแอร์นี่ใหญ่นี่กะ เกินนี่ใหญ่นี่กะ อ๋อ แล้วอะ คนเฒ่าแม่ญิงแล้วคนยาแล้วเมียเปิ้นไปไหน คนญิงอะ เปิ้นตายเหรอ 2 ปีเหรอ อ๋อ ครับผม คนเฒ่านะ ก็ลูกหลานดูแล้วผม 80 กว่าปีแล้ว อยู่ได้อยู่ เรือนเมืองยองแบบเนี่ย เมืองยองโบราณจริงๆ ที่ผมตามหานะผม แนวนี้แหละ อ๋อ เพราะว่าที่ปู่ พ่อลุงท่านก็ไม่ค่อยสบาย ได้มานั่งตากแดด ผมก็มาคุยกัน เดี๋ยวจะคล้ายๆ มาคุยให้กำลังใจท่านนะ ครับผม สรุปว่าเรือนหลังนี้อายุ 80 กว่าปีนะ เมื่อเช้าขึ้นไปคุยกับเจ้าของบ้าน เขาไม่สบายนะผม เป็นพ่อลุงนะ ก็สงสารเขา ก็เดี๋ยวพอมาอีกครั้งผมจะมาเยี่ยมเขาผม ไปนั่งคุยเขา เขาคล้ายๆ จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ผมขึ้นไปนั่งคุยกับเขา จะดีเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาทำมาตั้งแต่ 70-80 ปี จะมีหมู่บ้านจะมีแค่หนึ่งสองหลังนะ ที่เหลือแบบเก่าโบราณแบบนี้ผม อันนี้สมัยใหม่ละ อันนี้สมัยเก่าจริงๆ ผมมาดูแล้วผม นี่หนึ่งในเรื่องราวบ้านเรือนไทลื้อ ตรงนี้เป็นบ้านอ่างนะผม อายุ 80 กว่าปี ครับผม ได้ดูต่อนะ ครับผม ผมพามาชมอีกหลังนึงนะ เฮือนเก่าโบราณแบบไทลื้อโบราณ ออกแนวโบราณ ตัวนี้ก็โบราณอยู่ผม ว่ากันว่าไม่นานก็จะรื้อละ ตอนนี้ชุมชนวัดบ้านอ่างนะ บ้านอ่าง ให้สังเกตเสาตั้งหินนี่ เสานี่จมไปละ นานไม่นานก็บางทีหินนี่จมไปละ แล้วก็จะมีใต้ถุนนี่เป็น จะดูเป็นโคลนนะ เป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายและสัตว์นะผม ก็ธรรมชาติ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เจ้าของบ้านเขามาอยู่ เขาบอกว่าอาจจะเป็นข้างนอก แต่ผมพาดูแวบๆๆๆ นะ อาจจะไม่ได้ขึ้นไป แต่ว่ามาดูสภาพโอเคอยู่ หิน บางครั้งเขาหินสี่เหลี่ยม บางครั้งปูนเขาหล่อแท่งสี่เหลี่ยมจมไปละ อันนี้ก็เรือนชานเขาเก่ากึกเหมือนกันอยู่ เรือนไทลื้อนี่เขาจะทำอยู่คล้ายๆ อยู่สองสไตล์ เขาจะแยกห้องเป็นห้องนอนที่หนึ่ง ตรงโน้นนะ แล้วก็ออกมานี่จะเป็นเรือนชานเขานะ แยกออกมาที่หนึ่งเรือนชาน แล้วก็คล้ายๆ อย่างเนี้ย ไทลื้อต้องมีเรือนชาน เสาผุพังหมดอะ ดูเสานะ โบราณเขา ใต้ถุนก็มีหมู มีเป็ด มีไก่ วิถีชาวบ้านเขานะผม ตัวนี้วัดบ้านอ่างเหมือนกัน ชุมชนบ้านอ่างเหมือนกันผม พามาทัวร์
ยามนั้นเจ้าหากไหลหันแล้วเลยไปตานโพดเอา
โอเคครับผม จะดูเรือนอย่างอื่นต่อนะ ตอนนี้ถ่ายนิดๆ หน่อยๆ นะผม บ้านอ่าง ครับผม ผมพามาชมอีกเรือนหลังหนึ่งนะผม บ้านอ่างเรือนเก่าโบราณจริงๆ นี่ก็สภาพนะผม นี่สภาพเนี่ย ตรงนี้เป็นเรือนชานเขานะ สภาพดูนะผม แต่นี่ผสมผสานที่เสาเรือนเขาจะเป็นโบกปูนด้วยนะ แล้วก็เป็นเสาไม้ด้วยนะผม ฝาสานอยู่ กระเบื้องบนดินขอนะ อีกไม่นานคงจะรื้อแล้ว หาดูได้ยาก ในชุมชนหมู่บ้าน อันนี้เขาว่าจะมีสองหลังสามหลัง ตะกี้ผมไปถ่ายทำมาก็ 70-80 ปีนะ อันนี้ประมาณ 50 ปีก็กี่ปีแถวเนี้ย ถึงอยู่เนาะ 60 ปีเนาะครับผม ประมาณ 60 ปีนะ ดูสภาพแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน ด้านบน ครับผม ดูนะ สภาพด้านบนก็ ปกติเรือนไทลื้อเขานะ ตอนนี้ผมออกมาดูที่ชานเขานะ อันนี้สมัยก่อนเป็นเล้าข้าว แยข้าว ฉางข้าวที่เขาแยกไว้ที่หนึ่ง เรือนชานเขาทำไว้ที่หนึ่ง 80 กว่าปีหลังนี้ ถามเขาละ อันนี้นี่รุ่นเก่าเหมือนกันนะ มันทึมๆ ผมขึ้นมาด้านบนนะ เจ้าของบ้านนี่เขาเป็นคนรุ่นใหม่นะผม รุ่นเก่าที่สร้างบ้านมานี่มาอยู่ละ เขาเป็นลูกหลานรุ่น 2 รุ่น 3 ครับผม เรือนหลังนี้นะ ให้ดู
ยามนั้นอินทร์ภูมิเจ้าจอย
เดินดีๆ ก่อน
เนรมิตปันแถม จึงมาเฮ็ดปินหุงโต
ครับผม ผมขึ้นมาด้านบนนะฮะ ก็เรือนไทลื้อโบราณนี่เขาจะสร้างเตาไฟเนี่ยอยู่ในกลางเรือน อันนี้นี่สมัยก่อนนี่เขาจะทำตรงนี้ เพราะว่าการทำข้าวปลาอาหารทำตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะดึงให้ความอบอุ่นด้วย อันนี้เขาสร้างกันไว้กลางเรือน เรือนชนเผ่านะ เขาก็ทำกันแบบนี้เหมือนกันนะ บางที่นะผม สมัยก่อนนี่เขาจะมีย่างแขวย่างคานะตรงด้านบน มันมืดๆ ทึมๆ นะ เรือนไทลื้อสมัยก่อนนี่จะมืดๆ ทึมๆ แล้วก็จริงฝาไม้นะ ถ้ามีฝาไม้คั่นนี่เขาจะไม่ทำแบบถาวรปิดเปิดได้ผม ฝา เขาเรียกฝาตัวนี้นะ เขาทำเก็บข้าวไว้ 80 ปีนะครับว่าเนาะ คุณเฒ่า 50 ปีอะ ประมาณนั้นเนาะ อ๋อ เดี๋ยวป้อกับแม่เขามันอยู่ซะก่อนเนาะ แม่กับแม่อยู่อะ อ๋อ
น้ำหลังถิ่มป่าไม้และเสียเถินในน้อง
วิถีไทลื้อนะผม ด้านในมันจะมืดหน่อยนึง ด้านในมืดหน่อยนึงครับผม อันนี้เขาเก็บข้าวไว้
เก้าจีตายและปายจีปิน ยามนั้นเสียตังได้และจึงขึ้นมา
อันนี้ดีเฮ็ดมาหึงเหรอ
เขาอยู่
หึงเนาะ แต่เฮาอยู่มาเนาะ อ๋อ เฮิรนเก็บปอลังไหนนะ อ๋อ หลายเตอก็ไม่เอา รู้จักกัน เตยกันดีเหรอ